เบอร์ดำลาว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  เบอร์ดำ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  เบอร์ดำนะเบอร์ดำนะเบอร์ดำ สัญญาณไม่ดีครับสมาชิกครับสัญญาณมันไม่ดีต้องก็อภัยนะครับนะ เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำ เน็ตไม่ดีเลย สัญญาณมันไม่ดีนะครับบางทีมันกลางกระตุกนะต้องก็อภัยครับ เดียวเลยครับดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว กาวรอบลาวกาวรอบลาว เบอร์นาลอยล่องไปลอยล่องไปลอยล่องไปลอยล่อง ดำต่อร่องมาลอยล่องดำต่อร่องมาลอยล่อง ดำต่อร่องมาลอยล่องนะ ตัวแดงล่องไปกันนะตัวแดงล่องไปกันนะตัวแดงล่องไปกันนะ กาวรอบมาลาวนะแต่ว่านะ ดำต่อร่อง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  ดำต่อร่องห้านะ ดำต่อร่องห้าสองร่องนะดำต่อร่องห้าสองร่องนะ ดำต่อได้ไม้เดียวดำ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 ได้ไม้เดียว ดำได้ไม้เดียวนะครับโนดแสนดีเสรีชัยตันโตครับกองพญาตอยปังอา ดำได้ไม้เดียวนะครับดำได้ไม้เดียว โนดแสนดีเสรีชัยตันโตนะครับกองพญาตอยบานปังอานะครับตัวโนดตัวดำน้ำมันชนะนะครับจ่ายเวลาเซตรับไปที่แปดนาทีครับ
ดีว่าใช้